เอาละสวัสดีทุกคนขอต้อนรับสู่โต๊ะต่อโมเดล วันนี้เรามี Tamiya Panzer สอง F อยู่ก็ชุดนี้กล่องค่อนข้างเล็กเลยนะ แล้วก็น่าจะหาค่อนข้างยากในประเทศไทย เพราะว่าคาดว่าเขาน่าจะเลิกผลิตไปแล้ว เราจะมาดูข้างในกัน อันนี้ก็คือจะมีตัวรถหนึ่ง Commander หนึ่งแล้วก็ทหารวิ่งตามอีกสี่ ข้างในก็จะใต้ฝากล่องก็จะไม่มีอะไร ข้างในจะมีตัวรถครึ่งบน นี่ นี่ แล้วก็จะมีตัวรถครึ่งล่าง แบบนี้ คือรถคันนี้เขาออกแบบมาให้สามารถใส่มอเตอร์ได้ แต่ว่าเราหาซื้อมอเตอร์ไม่ได้ ถ้าเกิด เพราะว่ามันไม่มีขายในไทยนะ ต้อง ต้องแบบไปซื้อมอเตอร์ปกติแล้วโมเอง ก็คือเวลาต่อออกมามันก็จะคันขนาดประมาณนี้ คันค่อนข้างเล็กเลย ประมาณฝ่ามือ ส่วน part จะมีแค่สามแผงเอง สามแผงถือว่าน้อยมากเลย สี่แผงดูผิด ก็คือแผงแรกจะเป็นเกี่ยวกับป้อมปืนทั้งหมดเอาไปเลยหนึ่งแผง แล้วก็พวกล้อพวกอะไรเนี่ย เอาไปเลยอีกหนึ่งแผงจบแค่นั้นเลย ส่วนอีกสองแผงข้างหลังเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับคนทหารอีกสี่คนตรงนี้ ส่วน track จะเป็นยาง เป็น track ยาง ยางยืดๆสองเส้น ก็ประกบก็จะเอามาอย่างนี้ แล้วมันก็จะมีข้อลงไป ก็เอามาใส่ แล้วก็จะได้ลิงก์มาลิงก์หนึ่งเป็นยาง เหตุผลที่เขาให้มาเป็นยางก็หนึ่งมันต่อง่ายสองก็คือเผื่อใครจะทำเป็นแบบรถมอเตอร์ให้มันวิ่งได้ มันก็จะสามารถวิ่งได้ ส่วนในพวกชุดเก่าๆของทามิยาเนี่ย คู่มือจะเป็นภาษาญี่ปุ่นกับภาษาอังกฤษแยกกันก็คือมีคู่มือสองอันนั่นเอง เดี๋ยวเราจะกลับมาดูทีหลัง แล้วเขาก็จะมี อู้ อันนี้อะไร เป็นแบบ decal ก็คือรถคันนี้สามารถแปะ decal ได้หลายแบบ แปะได้ห้าแบบ จากที่ดูสภาพ ซึ่งก็เป็นภาษาญี่ปุ่นและแน่นอนว่าอ่านไม่ออก ดังนั้นพับเก็บไว้ที่เดิม แล้วก็ต่อไปจะเป็นใบแนะนำวิธีการต่อ มีสองหน้า คือแบบวิธีใช้พวกครีม ก็คือตัดออกมาจากแผงยังไง ลบเหลี่ยม ลบรอยยังไง แล้วก็วิธีเจาะรู วิธีทากาวเขาก็สอน <laughs> ต้องสอนขนาดนี้เลย แล้วก็วิธี dry fit แล้วก็วิธีการทำสีสามารถทำได้หลายแบบ อันนี้เขาแนะนำวิธีใช้สีกระป๋องให้ให้เยี่ยมกูด ให้สีออกมาเรียบเนียน จบไปกับ tips โอเค ต่อไปเราจะมาดูคู่มือ เราจะเริ่มจากคู่มือภาษาญี่ปุ่นก่อน ภาษาที่เราอ่านไม่ออก ก็จะคลี่ออกมาอย่างนี้ ปกติด้านหน้าเขาจะเขียนประวัติว่ารถคันนี้เออมันมันเป็นอะไรยังไง แล้วก็แบบอันนี้ก็จะเป็นเดวิชิโอนของเยอรมันในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองตอนต้น ก็มีพวกแผนที่อันนี้เป็น African Corps ก็คือ สู้ที่แอฟริกาเหนือ สู้ที่แอฟริกา สู้กับอังกฤษ โอเค แล้วก็มาดูคู่มือภาษาอังกฤษกัน ส่วนเรื่องวิธี part การต่อข้างในมันเหมือนกันนะ ก็นี่จะเป็นอย่างนี้ นี่ก็คือวิธีต่อตัวทหารแล้วก็วิธีทำ สี เริ่มจากวิธีการต่อกันเลยก็มาถึง step ที่หนึ่ง อ่า step ที่สองก็จะเป็นเกี่ยวกับล้อ step ที่สามขึ้นป้อมปืนเลยสุดยอดมาก สามารถจบช่วงล่างและช่วงช่วงล่างของรถได้ภายในสอง step และจบป้อมปืนได้ภายในหนึ่ง step ถือว่าเร็วมาก และจบท่อนบนของรถได้ภายในหนึ่ง step รถคันนี้มีห้า step ห้า step เสร็จเลย เป็นรถถังที่ต่อได้ง่ายที่สุดเท่าที่ เคยเคยค้นพบมาในประวัติศาสตร์การต่อโมเดลเป็นสิบสิบคัน ไม่เคยเจอคันไหนคู่มือเร็วขนาดนี้มาก่อน โอเค ก็ สำหรับใครที่ แบบอยากจะลองต่อโมครั้งแรกในชีวิตที่เป็นโมรถถังก็ ไปหามาได้นะฮะรุ่นนี้ แต่ก็ถ้าถ้าเป็นรุ่นแบบฝากล่องแบบนี้จะหายากนิดนึงเพราะว่า อืมที่ไทยเราก็ พวกทุกร้านที่ไปตามหามันหมดหมดแล้ว แต่มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่ทามิยะออกใหม่มา ชื่อ Panzer สอง ซี เดี๋ยวเราจะเอากล่องมาให้ดู อันนั้นจะเป็นรุ่น part ใหม่ก็คือทามิยะเขาออก แม่พิมพ์ใหม่นั่นเอง เราก็จะเรียงมันกลับไปที่เดิม ชึบ ชึบ ส่วนราคาของกล่องนี้บอกเลยว่า น่ารักและจับต้องได้ ตัวมูลค่าจริงๆมันคือ เอ๊ะ ตัวราคามูลค่าจริงๆมันคือ หนึ่งพันสองร้อย เยน หรือว่าแถวแถวสามสี่ร้อยบาท ถือว่าถูกมาก โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูรุ่นกล่อง Panzer สอง ซี กันว่าต่างกันยังไง อ่า อันนี้ก็จะเป็นรถ Panzer สอง ซี จะเห็นว่า กล่องมีความต่างกัน แล้วก็ความหนาบางของกล่องเนี่ยต่างกันอย่างเห็นได้ชัดก็คือ กล่องตัวเก่าบางกว่ากัน ครึ่งๆเลย แล้วก็ขนาดหน้ากล่องก็จะ ต่างกันแบบนี้ นั่นเอง ส่วน รถคันนี้ เอ่อเราได้ต่อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้จะมีทหารสามคนอยู่ข้างรถ แล้วก็จะมี commander หนึ่งคน อันนี้จะเป็น police เป็น เอ่อ เป็นตอนไปบุกโปแลนด์ เป็นแคมเปญที่โปแลนด์ คู่มือก็จะ ยาวยืด ย้อยเยิ้ม มาก มี สิบสาม ขั้นตอนในการต่อรถคันนี้ให้สำเร็จเสร็จสิ้น ซึ่งบอกเลยว่ามันยืดยาวมาก นั่นเอง ส่วนตอนที่เสร็จออกมาแล้วหน้าตาก็จะ เป็นแบบนี้ คันเล็กน่ารัก แล้วก็จะมี commander อยู่ข้างบนคนหนึ่ง นั่นเอง นะฮะ ก็ขอจบการรีวิวรถ Panzer สอง F ของเรา แต่เพียงเท่านี้ ไปเจอกันโอกาสหน้า เย่